สวัสดีครับ พบกับผมช่อง Eak All Day Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวเลย์รสใหม่นะครับ ข้าวผัดปูและ Coke Marshmello เป็นไงไปดูกันข้าวผัดปูครับ เปิดเลย ยี่สิบบาทจะเป็น อย่างแรกเลยดมกลิ่นก่อนฮะ อืม กลิ่นดี กลิ่นดีนะไม่เชื่อลอง ก็หน้าเหมือนเดิมๆนะครับ เรามาลองลิ้มรสกัน ข้าวผัดปู ไหม ถามงี้ก่อน ลองอีกทีหนึ่ง แต่ก็อร่อยเคี้ยวได้เรื่อยแต่ถามว่าข้าวผัดปูไหม ต้องมาลองเองนะฮะแต่ก็ถือว่ารสชาติดีเหมือนกันขออีกที ข้าวผัดปูไหมอืม ต่อมา ต้องคู่คอมโบชุด Happy Meal Coke Marshmello ดมกัน อืมคล้ายๆบลูเบอร์รี่อ่ะบลูเบอร์รี่ใส่โซดาอะไรประมาณนี้อ้าวไม่เชื่อลองกิน อ่ะ อืม นัวๆเหมือนปิโป้ สักอย่างนี่แหละ ปิโป้ เหมือนปิโป้ครับ ปิโป้ใส่โซดา อ่ะอ้าวแล้วทิ้งท้ายนะครับ อันนี้ มีกิจกรรมให้ทำนะครับแล้วก็ มีบาร์โค้ด เพลงของ Marshmello นะฮะคือตัวนี้ ศิลปินดีเจดับโลกครับ ก็ตรงนี้ยิงบาร์โค้ดก็จะฟังเพลงได้เลย สิบหกบาท limited ผลิตไม่เท่าไหร่ก็รีบไปซื้อเก็บไว้นะครับ ถ้าชอบ กด Subscribe พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับขอบคุณครับ บาย